สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องมุสขุทุกคนกับผมในพวกกับบ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บพี่น้องบ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินส้มมะม่วงพี่น้อง เป็นมะม่วงเบาพี่น้องนี่นะมันเสียงใหญ่ๆเลยโอ้ย หน่วยแยงงามพี่น้อง แบบงามแบบใหญ่พี่น้อง แซ่บๆมาพี่น้องมา กินส้มนำบ่าวบ้านนา มากแซงใหญ่ๆพี่น้องแจ่วเป็นแจ่ว แจ่วอันใส่น้ำปลาร้านำพี่น้องพริกป่นข้าวคั่วหัวหอมชูรสน้ำปลา ใส่หอมแดงนี่มีแบบพามานำพี่น้องนี่โอ้ยเบิ่ง ตอนน้อยอันนี้ แข็งๆพี่น้องใส่ข้าวคั่วหอมๆแบบนี้ อืม นัว อืม แซงกำลังพอดีจะกินพี่น้อง เม็ดมันแซ่บพี่น้อง งาม เบิ่งเอาแบบคาแซงพี่น้อง ใส่แบบคาแซงให้เราเลย เปิด หมูเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม หอมแดง อืม เข้าท่าพี่น้อง อืม มากหน่อยเนี่ย อืม สุดยอดครับ พอดีกินพี่น้อง อืม สมพอดีเลย อืม หอม หัวผักบัว อืม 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 จวดเป็นจวด แซ่บๆนัวๆมาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มนำบ่าวบ้านนาเทื่อนี้ <laughs> แซ่บๆกัน อืม อืม ข้าวคั่วหอมดีคัก แขนโจโก้เลยพุ่นน่ะ หอมน้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลนำ อืม อืม สุดทางพี่น้อง จุ่มข้าแซงเลย ข้าแซงข้าขวนแนวเลย อืม จวดพี่น้อง อืม อืม เมนู ขับถ่ายของพี่น้อง <laughs> เมนูสมเมนูเซล อืม หัวบัวหอยใหญ่ อันนี้แบบจิ้มในออก ต่างกันจังหน่อยพี่น้อง ต่างกินเบิดหน่อยเลย มันบ่เอาอัน ในมันออกมันบ่ทันเป็นแกนดอก ก็สิบ่เปรี้ยวแรงก็สิมีความมันจักหน่อยความมันความฝาดตัดกัน แต่คันปอกในออกนี่ก็สิเปรี้ยวแหน่ แต่ว่ากินกับหอมแดงนี่เข้ากันแรง อืม อืม เปรี้ยวดีครับพี่น้อง เมนูยั่วน้ำลาย <laughs> อืม สุดยอดครับ สุดยอดเลยเห็น อืม เหมือนสั่ง ใส่ครับ แจ่วขวดตุ้ยๆนะพี่น้อง จุ่มหดจุ่มหดเลย อืม อืม มันมีตอนพี่น้องปลาแดก มีแต่น้ำมัน อืม ได้การเลย ในอ่อน อืม อืม จะข้นๆเลย โอ้ยแกงแนวเลย จุ่มเลย อืม เดี๋ยวตุยๆพี่น้อง ใส่น้ำตาลนำ อืม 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 ป๊าดตัว โอ้ บ่อยู่ <laughs> อืม นี่มันจั่งคัก คู่กันพี่น้องกับหอมแดง กินกับส้มบักม่วงส้มบักขามนี่โอ้ย อืม พลาดบ่ได้ แซ่บคัก อืม สวดจัดเลย ทานซ้อนพี่น้อง บ่าวบ้านนาซื้อเพิ่นซื้อมา โลละแปดสิบบาท ซื้อมาโลกว่า โลขีดหนึ่ง แซ่บๆเลย มะม่วงเบาพี่น้อง โอ้ จวดคัก ถ้าเป็นเมนูส้มเมนูยั่วน้ำลายพี่น้อง แซ่บๆมาฝากพี่ต้นน้องพี่น้อง เอาคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บ channel นำเด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพี่น้อง เป็นเมนูส้มแจ่วบ้านเฮาพี่น้องแบบอีสานบ้านนาเลย แซ่บๆจวดๆ แจ่วก็แจ่วน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่หัวหอมแดง พริกข้าวคั่ว ชูรส น้ำตาล น้ำปลาพี่น้อง นัวๆจวดๆมาฝากพี่น้องพี่น้องเนาะ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่อำลาพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง คือเก่าครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจครับผม ไว้พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ